Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพผู้ติดตามบนไลน์มากกว่า สามแสน คน แถมยังมีบริการเติมเกม แอล แอล พี ซี ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี เท่านั้น หรือจะซื้อบัตร Riot Card บนเว็บพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือนก็ได้นะ และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายฮะ เพียง แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยฮะ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Gwen กันนะฮะ เป็น Gwen top lane นะ เกมนี้เจอกับอิราอุอิฮะ ไอปลาหมึก top lane นะ เกมนี้นะฮะ Gwen ไม่ได้เอาเป็นแฟตมานะ เอาเป็น Ignite มา อีราวอัพ skill Q มาก่อน Gwen ได้โอกาสนะเดินมาตีหนวดนะ เพราะว่าอีราวเนี่ยอัพ skill Q มาก่อนนะ skill Q มันเนี่ย dodge ง่ายอะ แอนิเมชันค่อนข้างช้า อีราวอู้แต่ว่าโดน skill Q ใส่ไปนะอีราวเป็น Bone Plate มา Gwen level สองก่อนนะจังหวะนี้ แต่ว่าก็ขึ้นพร้อมกันนะ Gwen dodge skill ไป พร้อมกับไล่ตัดไปนะอีราวก็ยืนเคาะเลยครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเอาเป็น Corrupting มานะไล่ trade ไปฮะ อู้เลือดเหลือสิบนะเมื่อกี้นี้ขาดไปฮิตเดียวฮะรีซินปิงจะมาแล้วนะ แต่ว่ามีวอร์ดที่เลนบนนะ น่าจะมีป่าฝั่งตรงข้ามอยู่ด้วยนะ แต่ว่าเลนของ Gwen เนี่ยค่อนข้างที่จะดีอะ wave ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าป่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวอะไรนะ แต่ว่า Gwen ดูรู้สึกว่าจะดันอย่างเดียวเลยนะ น่าจะโฟกัสเรื่องการได้อะ เพราะว่า wave เมื่อกี้เนี่ยเราสามารถที่จะ freeze lane ได้ แต่ว่า Gwen น่าจะ โฟกัสเรื่องการได้เพราะว่ารีซินไล่ป่าออกไปแล้วนะ มาดูนะว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ทำเป็น big wave นะเวียโก้ก็อยู่ฝั่งเลนบนนะ เพราะว่ากลัวอีเราโดนได้นะ มีการ fight กันที่ blue buff อะ โอ้ โหโดนสามหนวดไปอะ โอ้โห โดนแล้วฮะอีลาว เจอสามหนวดเคาะล่างวิญญาณไปฮะ เป็นลีซินนะที่ตายในป่าฮะเอาละฮะไม่ดีแล้วฮะ แม่ ป่ามาเพราะว่าลีซินตายไปนะ โอ้โหยากแล้วไม่มีแฟลชด้วย โอ้ กาบี เมื่อกี้นี้ขึ้นอยู่ที่ป่าเลยนะ ถ้าป่าสู้ชนะในป่าเนี่ย ก็จะได้เปรียบที่เลนบน อาจจะมีจังหวะมาได้ หรือว่ามีจังหวะมาทำอะไรที่เลนบนนะ แต่ว่ากลายเป็นลีซินนะที่ สู้ป่าแพ้ก็เลย เดือดร้อนถึง top lane นะ big wave ดันเข้าไปนะ Gwen ไม่มี teleport นะ เสี่ยงโดน gank มากๆ ป่ามืดด้วย เพราะว่าลีซินนะเดินที่ป่าล่างแล้วไม่เจอวีโก้ ก็มีโอกาสที่จะอยู่เลนบนได้ฮะ มีโอกาสที่จะเล่นฝั่งบน ตัวเก่งนะอีลาว ยืนเลนโหดมาก อู้ Gwen โดนดึงล่างเงาไปฮะ แม่กด skill W ก็ไม่ไม่รอดนะ โดน damage อยู่ดีฮะ ตัวมัน trade ง่ายมากเลยเราแค่กด skill E ให้โดน ก็ trade ชนะแล้วแล้วดูหนวดอะแม่งทุบรัวๆเวโก้อะโหที่เลนกลางนะไปฆ่าคาริมา ป่าน่าจะ diff นะเกมนี้ผมว่า อีลาวเลเวลหกเป็นที่เรียบร้อยครับ Gwen ยังไม่เลเวลหกนะอีลาวเข้ามา trade นะ โอ้ รอดไปได้ฮะ มีการ ping ที่เลนบนนะน่าจะมีการได้เกิดขึ้นนะ Gwen โอ้โหจะเลเวลหกก่อนหรือเปล่าไม่น่าต้องสองตัว minion โดนได้ไหมฮะ พยายามตี minion ให้เลเวลหกแล้วนะแต่ว่าไม่ทันนะเมื่อกี้มันขาดไปสองตัวไงถ้าตัวเดียวแล้วเลเวลหกเนี่ยผมว่ามีลุ้นแต่เมื่อกี้เนี่ยมันสองตัวก็เลย เสียจังหวะไปฮะแล้วเสีย wave เยอะมากๆเซ็งนะเกมนี้ top lane เนี่ยเป็นเลนที่เสีย wave เมื่อไหร่นี่โคตรเซ็งเลยอะ มันเสียแล้วมันเสียเยอะนะเพราะว่าเลนมันไกลอะกว่าจะเดินเข้าถึงเลนเนี่ยมันเสีย wave เยอะ ไม่เหมือนเลนกลางเลนกลางเนี่ยถ้าเสียก็ wave นึง wave นิดๆแต่ถ้าเลนบนเสียเนี่ยคือมันยาวอะแล้วมันเสียเพจด้วย ถ้าเป็นเลนกลางเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราตายแล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยเสียเพจเท่าไหร่เพราะฝั่งตรงข้ามก็ต้องกลับด้วยเหมือนกัน พอเป็นเลนบนนะมันตายแล้วมันเสียเพจแบบหนึ่งเพจสองเพจอะไรเงี้ยเออมันยิ่งแบบสู้ยากขึ้นไป ดุดันมากฮะดูเขาเล่นนะ โอ้ดอสสวยจ้าจังหวะนี้พร้อมกด ulti ใส่นะติด Conqueror เป็นที่เรียบร้อยฮะ อยากจะ solo queue มากๆแต่ว่าอีราวยังมีแฟดอยู่นะแล้วโดนป้อมตีไปเยอะเหมือนกันนะเวโก้อยู่ฝั่งข้างบนนะจังหวะนี้จะมีใครมาช่วยได้หรือเปล่าวะ อาเซียก็ไม่โอ้โหแล้วตีบาสโคลงไปโดน ulti ของเวโก้ฮะเกมนี้ อ่า มีการ trade เกิดขึ้นนะ Gwen กด ulti ใส่ลาวนะอีลาวก็เจ็บมากๆเพราะว่าโดนจุด ignite ไปแต่ว่ายังไม่ตายนะมีการ ping นะเผื่อใครจะขึ้นมาได้ได้ฮะเป็นอีราวที่โดน solo queue ไปฮะโอ้ ศูนย์สามอะแต่ว่า solo queue นะ แม่ ไม่มีป่านะอีลาวไม่มีคนโอ๋อะก็แตกพ่ายฮะ เวนนะตัดใจ teleport กลับเข้าเลนแล้วก็ซื้อ item mythic มาเป็นที่เรียบร้อยฮะ item มากกว่าอีลาวอีกฮะเพราะว่าเรื่องของ ซี เอส นะ ทำได้ดีแล้วก็ได้เพจป้อมไปด้วยเมื่อกี้นี้ ต้องป่า E ให้โดนอย่างเดียวเลยนะอีลาวถ้าจะสู้เลนอะต้องป่า E ให้โดนแต่ว่า Gwen มันมี skill E ในการ dodge ไงเออมันก็เลย กลายเป็นอีลาววะที่ สู้ไม่ได้เลยอะไม่สามารถตอดเลือดได้นะ เพราะอีลาวเนี่ยปกติมันจับ E นำใช่ไหม เออเอามา โยนใส่อะไรเงี้ย พอ skill ไม่โดนนะมันก็เสียเปล่า ไล่ trade นะตอนนี้ ulti กำลังจะขึ้นนะแต่ว่าอีลาวอะดูว่าโดน E ไปนะ ดึง E โดนไปอะ โอ้โห กด ulti ใส่ด้วยนะเมื่อกี้นี้ แปะ E โดนทีเดียวเห็นไหมทำ damage ได้เยอะมากๆอะ แต่ถ้าไม่โดนมันก็สู้ยาก Gwen นะตอนนี้เลเวลนำนะแล้วก็มี ulti กด ulti ใส่ไปแล้วก็ไล่ทำ damage นะตอนนี้ติด Conqueror เป็นที่เรียบร้อยนะเป็นการกด ulti เพื่อ trade กันนะ Gwen น่าจะรอมี ignite ก่อนนะ แหมไม่มีป่านี่อีลาวก็ดูหงอยไปเลยนะ นี่แหละภาพ top lane มันจะเป็นแบบนี้แหละ ไม่ว่ายังไงก็ ดันใส่ไปอะ dodge ง่ายจัดเลย skill Q อีลาวเนี่ย มีแค่ E แหละที่ dodge ยากนิดนึงอะ กด skill W ใส่ไปฮะตัด skill E ของอีลาวมาได้นะแล้วเข้าไป trade นะแต่ว่า ต้องระวังเรื่องของระยะป้อมนะ ถ้า trade พลาดนะโดนป้อมตีเราก็จะกลายเป็น trade แพ้แทนนะ ปักฟ้าซ้ายไปฮะโฟกัสเรื่องการได้นะจังหวะนี้อีราวต้องถอยไปก่อนเลยฮะอู้กลายเป็นอีราวนะที่เรนระเบิดนะ สู้ไม่ได้ฮะ มาแล้วฮะเวียโก้อยู่ฝั่งบนแล้วนะเวนถ่ายเพจไปฮะ มาแล้วฮะเวียโก้ กด skill W ไปเวียโก้น่าจะ item เยอะนะจังหวะนี้ โอ้ วิโก้วิโก้ item เยอะอะก็เลยสู้ไม่ได้นะถ้า item พอๆกันผมว่าได้อยู่วิโก้แบบได้ mythic มาแล้วอะแล้วก็ได้เลือดมาด้วย แต่ Gwen สู้ไม่ถอยจริงๆนะ เอาเพจเอาอะไรยับยับมาเมื่อกี้นี้เวียโก้อยู่ฝั่งบนนะ Gwen กลับเข้าเลนมานะจังหวะนี้ ป้อมกลางเสียเป็นที่เรียบร้อยเสียป้อมกลางในนาทีที่สิบสี่นะโอ้แย่มากๆแล้วเกมนี้ ยิ่งเสียเร็วก็ยิ่งเสียเปรียบมากขึ้นไปป้อมกลาง เขารู้นะว่าป่าอยู่บนนะแต่ว่าเล่นไม่กลัวเลยนะ โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหัวร้อนหรือว่าอะไรนะ หรือว่ามันต้องสู้อะน่าจะต้องสู้แหละ เหมือนแบบป่ามาก็ก็ก็สู้ได้ป่าไม่มาก็ไอเนี่ยแล้วจังหวะนี้บวกกันนะอีลาวโอ้โหเสียแฟตแบบเหม็นๆด้วยฮะ โหดจังวะ ลองสู้นะลองสู้ <laughs> น่าจะเป็นจังหวะที่ เลือดร้อนนะก็คือแบบว่าป่ารอซ้อนก็สู้ได้ป่าไม่มาก็ตายอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนี้ละ เพราะว่า มันยอมไปมันก็ไม่ได้อะไรมันก็มีอย่างเดียวคือต้องบวกอ่ะ มันสู้เลนได้อ่ะ อืม น่าจะเป็นจังหวะอย่างนี้นะแบบว่าจังหวะแบบป่ามาก็มาไม่มากูก็ตายอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ top lane เนี่ยจะจะเป็นอาการนี้กันโอ้ยนิดเดียวอะ เห็นไหมว่า jungle ตายตัวเดียวในป่านะตอน blue buff อันแรกเห็นไหม มันส่งผลแบบยาวๆเลยนะบางทีการตายตัวเดียวที่มันเป็นตัวสำคัญสำคัญเนี่ย แม่งทำให้เกมนี้จบเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเจอคนเก่งๆอ่ะ ยิ่งยับเลย สู้ไม่ถอยอะลีซินต้องเดินเข้ามาที่เลนบนนะมารอซ้อนนะว่าเจอ Gwen aggressive อะ ถ่ายป้อมบนต่อตอนนี้ลาวกลายเป็นฝ่ายเสียป้อมนะ กลายเป็นฝ่ายเสียป้อมไป นี่คือภาพ top lane จริงๆนะแบบนี้เลยฮะ top lane แบบเก่งๆส่วนใหญ่เขาเล่นกันแบบนี้นะ แอด arrow มาที่เลนบนนะแต่ว่าไม่ได้ ping บอกนะว่าจะ arrow มาทางไหนอะเพื่อนเดาไม่ถูกอะลีซินมาแล้วจังหวะนี้เป็นการได้นะ ที่เรานิ่งไปฮะ ไม่สนแล้วจังหวะนี้โอ้ยจริงอติมาลีซินโดนป้อมตีอะโอ้โอ้โอ้ ไม่มีวอร์ดแล้วเมื่อกี้นี้ จริงมา จริงก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะ face check นะ กดเกมฟอสมาไล่ตีอะอุ้ยนิดเดียว เกมนี้น่าจะแพ้นะผมว่าพลิกพลิกกลับไม่ได้นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ <coughs> ตัวสเกลทั้งนั้นเลยนะ น่าจะพลิกกลับไม่ได้นะจริงอาเซียตัวสเกลแต่ว่าเกมนี้นะผมว่าได้ดูเรื่อง top lane นะ top lane จริงๆมันต้องเล่นแบบนี้แหละ ต้องเล่นแบบเนี้ยไม่ว่าเกมจะเป็นแบบไหนก็ต้องเล่นแบบนี้สู้อย่างเดียว อืมเป็นภาพที่ ควรจะเกิดขึ้น สำหรับ top lane jungle แพ้เกมแพ้ บอกเลยนะใน solo rank อะ jungle เกมไหนเก่งกว่าก็มีโอกาสที่ชนะมากกว่า ถ้า jungle แพ้ยังไง เลนสามเลนก็สู้ยากอืมเป็นตัวแบกต้นเกมเลยเอ่อ jungle เนี่ย ถ้าแตกพ่ายขึ้นมาก็เรียบร้อย เตรียมตัว ดูอะเสียโผล่มานะ Gwen ก็ไม่เกรงกลัวเลยฮะเดินใส่แบบมาดิปุ๊กปุ๊กอะลีซิน insec ไปฮะ อ่าฮ่าเสียเลือดเหลือหนึ่งไอ้เปรตเอ้ย จี จี sorry ฮะลีซินรู้นะว่าตัวเองเล่นพลาดเล่นพลาดตัวแรกแหละแค่พลาดตัวแรกเออ มันก็เลยส่งผลกระทบวงกว้างแตกพ่ายกันหมดนะแล้วกลายเป็นเวียโก้นะที่ทำแบกอะ แต่เวลาเราเล่น rank นะแล้วเจอ top lane ที่แบบ อย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าใจนะว่าบางทีมันมันคือแบบ สิ่งที่เขาต้องทำอ่ะมันต้องบวกอ่ะมันต้องสู้อ่ะมันยอมไม่ได้ teleport มาที่ top lane นะฝั่งตรงข้ามตี Baron อยู่นะ Gwen ไม่มี ulti นะสิบวิมี ulti นะ fight นี้น่าจะได้ลองเล่นนะแต่ว่าอาคาริแฟดลงมาเลยฮะ <laughs> ไม่รอดแล้วโอเค ใช่ ก็ยังเล่นได้อยู่นะ Gwen ถ้าดูจากเกมนี้นะ ก็รู้สึกว่าน่าจะยังเล่นได้อยู่แต่ว่าน่าจะดู match up ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ทุกเกมอะผมว่าน่าจะเพราะว่าเจออีลาวก็เลยหยิบมา อืม โอเคนะคลิปนี้ก็ได้ดูเรื่องของการยืนเลนการสู้ในเลนเนาะเห็นไหมว่าเขาสามารถที่จะสู้ได้ไม่ว่าจะตายกี่ตัว ไม่ว่าจะโดนวนโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังสามารถที่จะสู้ได้สู้ต่อได้อะไรเงี้ยเออมันคือมันคือ top lane จริงๆนะ มันแบบ skill play อ่ะมันเป็นเลน skill play เออถ้าเราแบบเก่งๆเงี้ยต่อให้เราตายตัวหนึ่งสองตัวเงี้ยเราก็ยังสามารถที่จะสู้ได้อยู่อะไรเงี้ยอืมอย่าไปยอมอะสู้ไป สักครั้งหนึ่งเราก็จะ comeback แล้วถ้าสมมติว่าเราสู้ได้อะแบบเราศูนย์สามเงี้ยเราอยู่โดยสู้สู้เขาได้อะ เราก็จะกลายเป็นฝ่ายที่แบบได้เปรียบเลยนะได้ค่าคืนได้ตัวเดียวเงี้ยได้เปรียบยาวๆเลยอะไรเงี้ยเออมันเป็นเลนประมาณนั้นนะเขียนในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์ไลค์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ